เตรียมตัวออกบินได้ บินขึ้น แฮ่ ฮ่า ไม่เครื่องขัดข้องไม่ได้ไม่ได้
I'm gonna chase this whiskey with Patron. I want a girl on my lap and a Jaeger bomb. I'm coming in hot.
สวัสดีครับ นี่มาข้างหลังมันเอามา สวัสดีครับอยู่กับผมในรายการ ICC Game Casting นะครับโอ้ เดี๋ยวดัดเสียงเหมือนใน SK เอ้ย SCK ดีกว่ามันทำไงวะสวัสดีครับเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวพูดว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาอยู่กับผมในรายการ ICC Game Casting นะช่างเถอะไม่ต้องห่วงไอ้นี่หรอกครับเราอยู่วันนี้เราอยู่กับ mod ที่ชื่อว่า ชื่ออะไรวะ แฟนนะครับผมแฟนนะครับเป็นคู่ชีวิตของเรานะถุยนั่นมันแฟนนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับ mod แฟนนะครับ หรือ mod พวกอาวุธพวกเครื่องบินอะไรอย่างนี้นะครับ วันนี้เราก็จะเรียกรีวิวด้วยนะก็ยังรีวิวก็ไม่ถือว่าเป็นรีวิวกันเพราะว่าผมยังไม่รู้ทั้งหมดนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ของพวกนี้ก็เดี๋ยวผมเดี๋ยวค่อยเสกด้วยให้พวกนี้ก็เก็บไว้ก่อน <laughs> นะครับอันนี้ผมก็สร้างเล่นๆแบบเป็นค่ายทหารนะครับแบบอยู่หลายคนนะอะไรอย่างเงี้ยส่วนนี้ก็เป็นที่ประชุมของเหล่าทหารนะอันนี้สร้างเล่นๆนะไม่มีอะไรมากอันนี้ก็คือที่ออกรบนะฮะมีธงขาวด้วยมารีวิวกันเลยถุยกันเถอะนะฮะ จะพวก <laughs> รีวิวอ่ะคงไม่ใช่มั้ง ถือว่าเป็นการมาเล่นเล่นๆนะนี่ก็คือธงครับธงขาวบอกเออผมยอมแพ้แล้วอะไรมันเนี้ยกูยอมแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับโอ้ทุบไงวะ อ้าว นั่นไง ต้องใช้มือทุบเหรออ้าว ป้าบอ้าวไม่ใช่มันทุบยังไงเนี่ย อ้าวเอา เดี๋ยวมันทุบไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยนั่นไงซนเลยครับซนหรือมันทุบไงวะ ใช้มือทุบไม่ได้เหรอ คลิกขวาเก็บ ช่างเตี่ยมันไปนะแล้วก็มาตั้งอีกสักฝั่งหนึ่งเพื่อมันสมดุลกันนะ มันก็เป็นอย่างนี้ฮะเราจะไม่ให้อะไรเนี่ยครับต่อไปก็เป็นเรื่องชุดนะครับ นี่คือเรื่องชุด นี่อันนี้คืออะไรวะอันนี้ยังไม่เข้าใจนะมันคืออะไรผม มันรู้เวลาอ๋อเป็นเหมือนแบบอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะนี่ มันคืออะไรอะ คืออะไรอะไม่รู้นะฮะอันนี้ก็เป็นชุดนะฮะ US นะฮะชุด US โอ้ เป็นจัดซอมบี้นะครับไอปืนที่อยู่ข้างหลังผมนะครับมันไม่ใช่ mod นี้นะครับมันเป็นอีก mod หนึ่งครับชื่อ Black Toe นะฮะไอ้ mod นี้ผมเพิ่งโหลดมาเป็น mod ที่แบบเอาอาวุธไว้ข้างหลังได้นะครับอันนี้ก็ยังไม่รีวิวนะเพราะมันมีแค่นิดเดียวมัน mod นี้ mod ไอ้ mod Black Toe มันก็มีแค่เอาแบบ เอาของมาอยู่ข้างหลังแค่นี้นะเดี๋ยวเราจะเอาลองเอาปืนอะไรมาอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวค่อยรีวิวไปทีเดียวนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องชุดนะฮะ สามารถหาซื้อได้ ถุยไม่ใช่ สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาแบบไหนนะครับ อ๋อ มีการ craft นะ การ craft มัน craft เนี่ยจำได้ครับ โอ้ Japan ทำไมเสียงคอมมันร้องดังจังเลยครับ มันจะระเบิดแล้วครับ มาแล้วนี้ก็มีแค่นี้แหละ นะอันนี้ก็ Flan Mod แพน อะไรเหมือนอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็พวกมีปีกอะไรพวกนี้แล้วสามารถเอามาทำเป็นเครื่องยนต์ในนี้ได้นะครับ แบบขับเคลื่อนหรือไม่ก็เป็นรถถังก็มีนะฮะวิธีการทำก็พวกนี้นะต้องเอาพวกนี้มาด้วยโอเค จะมีอันนี้ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวชื่อมันเหมือนกัน ชื่อมันเหมือนกันนี่หว่าทำไม เป็นยังไงครับ อันนี้เพิ่งโหลดมายังไม่ค่อยเรียนรู้อะไรมากก็เรียนรู้นิดนึงเหมือนกันว่าอ๋อนี่มันจะมีแต่ละช่องนะครับอันนี้ช่องเยอะสุดก็ทำได้เยอะสุดเยอะๆนะฮะอันนี้ก็สองอันนี้ก็ อันนี้ทำอะไรได้บ้างครับ ต้องการช่องขนาดใหญ่ใช่ไหมครับอันนี้เลยครับช่องขนาดใหญ่ทำได้ทุกอย่างนะอันนี้คือของที่ต้องการนะครับเราก็มาพอครบปุ๊บเราก็ craft ได้เลยนะฮะรถถังนะแต่คนเราไม่ craft หรอกครับแม่งเสกกันครับ <laughs> โอเคแม่งเสกนะมีปืนด้วยเดี๋ยวปืนทำอยากใช้ปืนอ่ะ อยากใช้ปืนอยากใช้ปืนอยากใช้ปืนอ่ะสงสัยต้องเล่นหลายคนนะ โอเคครับปืนนะฮะปืน เดี๋ยวต้องไอ้มอนนี้มันเล่นหลายคนแล้วหนุกนะฮะขอบอกตรงอันนี้ก็อะไรวะ อ๋อวิลลี่จี๊ปนะฮะเป็นแบบทหารยิงปืนได้อะไรอย่างเงี้ยว่าแต่ผมเคยขึ้นรถแล้วมันใช้ปืนได้นะเดี๋ยว นี่ไงต้องกดคลิกที่ปืนอ๋อเมื่อกี้คงจะเป็นกันครับแต่มันยังยิงไม่ได้นะครับมันไม่มีลูกกระสุนนะฮะ ลูกกระสุนก็อันไหนนะ มันน่าจะมีอยู่นะครับอันนี้คือระเบิดของอะไรวะระเบิดของปืนใหญ่นะครับคือรถถังนั่นเองนะครับเราก็ ว่าแต่ระเบิดไอ้ปืนจี๊ปแม่งอยู่ไหนวะ ก็ช่างมันนะฮะปืนจี๊ปก็ไปหาเอาเองนะครับผมขี้เกียจหาไม่ได้เกียจหรอกมันหาไม่เจอนะฮะส่วนวิธีการ เลือกปืนสมมติคุณได้ปืนละแต่มันไม่มีกระสุนนะเอาไงดีเอายิงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคุณจะงงครับไม่ต้องงงครับมีกระสุนก่อนครับชื่อกระสุนจะเป็นตามชื่อครับนี่ MPCC อันนี้ก็ปืน MPCC นะครับจะมีคำว่า ammo ข้างหลัง ammo <laughs> ต้องกระแดะพูดอีกแล้วครับ ammo นี่คือลูกกระสุนครับแปลเป็นไทยครับกด R เพื่อ reload นะครับแล้วก็ยิงครับเดี๋ยวต้องรอมันไอ้นี่ก่อน รอมัน reload ก่อนยิงปังปังปังนะฮะก็ยิงตามนี้นะครับ reload กระสุนได้ เดี๋ยวมันต้องรอ reload ก่อนนี่เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมเลยโอเคฮะ ปุ๊ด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 นะฮะ กระสุนมีวันหมดปะเนี่ยโอเคครับยิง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 โอ้ยโอ้ แตกเลย ไม่โอ้ไม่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 โอ้ยไม่น่าเลยไม่น่าซนเลย เอาไว้ทำการทดสอบเครื่องบินนะครับ อันนี้ไอทางนี้นะฮะโอเคแล้วก็ มาดูอีกอะไรดีแล้วก็เดี๋ยวครบ10 นาทียังวะเนี่ยเฮ้ยใช้ Bandicam นะครับเอา5 นาทีฮะคลิปตัดไปก็ต้องไปตัดต่ออีกนะครับเพราะว่าแม่ง นะฮะเพราะว่ามันถ่ายแค่10 นาทีนะครับโอเค แล้วก็เปิดเสียงไมค์นะฮะขอเวลาแป๊บนึงนะฮะ เปิดเสียงไมค์อย่างวะ อ๋อ เอิ่ม ทำไมมันขึ้นยากจังอ่ะขึ้นแล้วโอเคอ๋อ โอเคครับเดี๋ยวกดก่อน เอาไปกดอะไรเนี่ยไปหนึ่งขึ้นอะไรไม่รู้ โอเคเปิดสุดแล้วนะฮะตอนนี้ก็ดังหูแตกทุกคนแล้วนะฮะต่อไปก็คือ อันนี้ก็มีพวกชุดรีวิวแล้วอันนี้ก็เป็น บล็อกไอ้อะไรวะเอาไว้ทำพวกอาวุธอะไรพวกนี้นะฮะ มันทำไงวะนะอ๋อมันมีมันสูตรการ craft นะฮะ เป็นใช่ปะวะเออใช่ครับเป็นสูตรการ craft นะฮะ เดี๋ยวมันดูไงวะผมไม่รู้ใจผมไม่รู้อ๋อเนี่ยมันดูอย่างนี้เข้าใจแล้ว ผมรู้ละไอ้วิธีการ craft ปืนอย่างนี้คือต้องใช้เหล็ก16 อันกับไม้อีก5อันนะครับไม่แพงมากนะกระสุนของอันนี้ก็ต้องใช้เหล็ก7อันกับ gunpowder 6อันนะปืนพกนี่ถือว่าประหยัดนะฮะ ก็ craft ตามนี้เลยนะครับ มันก็จะมีอ้าวทุบแล้วแตกเหรอโอเคก็มีหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น craft เอ้ยเสกมา64อันเลยเหรอครับ โอเคครับเดี๋ยวเอามาทั้งหมดเลยนะฮะ โอเค โอเค โอเคนะฮะลองมาดูทีละอันกันเลย ไปหนึ่งโอ้โหผ่านมา7ทีแล้วเหรอเร็วมาก ทีละอันทีละอันปั๊บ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 นะโอ้โหมีลายอเมริกาด้วยครับก็ craft ได้หลายแบบนะอ๋ออันนี้ก็เป็นโอ้ยมีรถด้วย อ๋อเดี๋ยวมาดูกันครับว่ากระสุนของปืนจี๊ปนี่มันคืออะไรนะเดี๋ยวอันไหนคือปืนจี๊ปอันไหนคือปืนเอ้ยไม่ใช่ดิอันไหนคือรถจี๊ปวะเดี๋ยวดูรถจี๊ปก่อน รถจี๊ปแม่งอยู่ไหนเนี่ยรถจี๊ปรถจี๊ปรถจี๊ปนี่ก็ระเบิด รถจี๊ปมันต้องอยู่แถวๆอเมริกาแน่นอนเลยน่าจะใช่นะฮะเดาถูกป่าวะเอาเดาผิดอีกอันก็อันนี้คือประเทศอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะจำไม่ได้ ไม่เก่งเรื่องภูมิประเทศอยู่ ไม่ใช่นี่อีกเอ้าชิบหายอันนี้คือปืนพิเศษนะปืนทองทองพวกนี้ ก็เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูฮะไม่ต้องตกใจเดี๋ยวให้ดูแน่นอนนะ นั่นไหนรถจี๊ปผมอยู่ไหนเนี่ย รถจี๊ปรถจี๊ปรถจี๊ปเออช่างมันไม่ต้องสนใจรถจี๊ปแล้ว <laughs> โอเคครับก็ทุบออกไปนะก็ตามนี้นะครับเป็นสูตรการ craft นะส่วนเราครับบล็อกนี้มัน craft ยังไงวะไม่รู้เหมือนกันนะครับไปหาไกด์เองนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ไม่รู้จริงๆผมสาบานได้ ต่อไปก็เดี๋ยวลองรถถังนะฮะแล้วก็เอากระสุนรถถังมาด้วย เอาอันไหนดี นี่อย่าง tank shell ดีกว่า เออ ไอ้เดี๋ยวป้าบไอ้นะโอ้โหอย่างเท่อะ reload กด R reload อ้าวไม่ได้วะ เฮ้ยเสกมันถูกป่ะนี่มันยังไง last bomb small bomb มาเดี๋ยวแล้ว reload reload เอาไม่ได้เอาชิบหาย ทำไมไม่ได้วะเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอันนี้ไม่รู้จริงๆนะเนี่ย ตัดคลิปอ๋อผมรู้แล้วนะฮะนี่มันคุณต้องกดไอ้นี่มันจะมีบอกอยู่เวลาขึ้นอ้าวกดทีลืมไปฮะนี่ครับกด Y เพื่อ open the menu ครับแล้วกด shift เพื่อออกจากรถครับกด K เพื่อ switch the door มันคืออะไรวะ switch the door กด อะไรประตูไม่รู้ครับ กดประตูจับกดประตูถุยไม่ใช่แล้วนี้ก็ O O O อะไรไม่รู้ลองกดดิ O คืออะไรอ่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะกดที่ตัว Y เดี๋ยวคุณจะตั้งเป็นอะไรก็ดูถ้าคุณกด Y แล้วไม่ใช่อย่างนี้คุณก็ไปเปิดนี่ครับกดที่ ESC แล้วกดที่ Open เอ้ย ถูกปะวะ ESC Option เดี๋ยว อะไรวะ Option เออโอเค Option นะแล้วก็กด ตรงนี้นะครับจะมีปุ่มตรงนี้อยู่นะครับ Inventory Key นะฮะก็กดตั้งไปนะครับ Bomb key ก็อันนี้ก็ตั้งนะครับตั้งตามใจชอบคุณเลยนะผมตั้งแบบที่ผมชอบแล้วกดตัว Y นะ shell นะแล้วใส่เข้าไปครับ เรียบร้อย แล้วก็ลองยิงดูครับ ปึ้ง เอาไม่ยิงไม่ได้วะเป็นหนึ่งเกิดอาการแบบเพิ่งเรียนรู้ แป๊บแป๊บแป๊บ ใส่กระสุนไปแล้วนี่หว่า โหลดยังไงวะหรือว่ามันต้องใส่อีกหรือเปล่า โอเคงั้นก็ยัดไปเต็มเต็มยัดไปเต็มเต็มยัดมายัดมา last bomb อะไรมาให้หมดครับ มาหมดเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันขยับเองได้เดี๋ยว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 กลับไปที่เดิมก่อนกลับไปที่เดิมไม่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 กลับไปที่เดิมรถถังนี้เป็นอะไรที่เคลื่อนช้าสุดๆนะฮะ เฮ้ยอย่าตกนะเว้ยอย่าตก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 ขับไปข้างหน้าโอ้โหขับยากช้าช้าไม่พอขับยากด้วยนะฮะแป๊บนึงก็ นี่อะไรวะเนี่ยเอาชิบหายชิ้นส่วนเด่นออกมาแล้วแปลว่ามันเริ่มพังแล้วนะฮะมีชิ้นส่วนออกมาที่ตัวเรานะฮะ คาโก้สงสัยที่มันยังไปไม่ได้เพราะมันยังไม่มีเชื้อเพลิงนะฮะ น้ำมันเท่าไหร่วะโอ้โหไม่มีน้ำมันเลยนี่หว่าไม่น่ามันแม่งไม่ไปนะฮะ เราก็ใส่เข้าไปฮะเรียบร้อยยิงเนี่ยครับ ยิงยังไม่ได้นะฮะแปลว่าเราต้องมีเชื้อเพลิงก่อนนะฮะเชื้อเพลิงก็ง่ายๆหาจากตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ตรงนี้ นี่เชื้อเพลิงเจอละเสกมาสัก8อันนะฮะโอเคแล้วก็ กดที่ฟูไปเลยใส่สักอันนึงเชื้อเพลิง เติมเชื้อเพลิงก่อนนะฮะ เชื้อเพลิงครบยังอ๋ออันนึงจะได้สักครึ่งหนึ่งนะฮะเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย recharge สักยัง โอ้โหเป็นสีดำเลยเดี๋ยวเดี๋ยว bug นี่หว่าไม่ใช่อะไรครับมันเป็น bug นะยังยิงไม่ได้เหรอทำไมอ่ะ ทำไมแกยิงไม่ได้อ่ะใส่กระสุนโอ้เด้งเด้งแป๊บนึงแป๊บนึงนะฮะเด้งเด้งเดี๋ยวเดี๋ยวมันยิงไม่ได้ ขอเวลาปรับตัวเป็น ยอมแพ้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมมันยิงไม่ได้นะเป็น bug ไม่ใช่ bug หรอกนะผมอาจจะโง่เองไม่รู้นะฮะก็ไปหากันดูนะครับ ในตาม YouTube หรือไม่ก็ Google ทั้งหลายนะครับใช้ที่เป็นประโยชน์นะฮะอย่าดูพวกเว็บโป๊เว็บโป๊เนี่ยอย่าไปดูนะครับผมมาหาประโยชน์บ้างพวกเกมอะไรเนี่ยพวก หาความรู้เกี่ยวกับข้อสอบอะไรเงี้ยไปหาข้อสอบบ้างนะฮะผมรู้คนส่วนใหญ่เขาไม่หาอะไรกันหรอกฮะ หาสิ่งที่ไม่เป็นเรื่องฮะโอเค บอกไปก็ปืนอันพิเศษที่ผมบอกถึงนะครับ คือปืนพวกนี้นะ เดี๋ยวเอาไม้หมดนะ แต่เดี๋ยวมันต้องเอากระสุนมานี่หว่าด้วยลืมไปนะ อันนี้ชื่อ Nef Rider อ่านถูกปะ Rider Nef Rider นะฮะ หากระสุน Nef Rider มา เดี๋ยว อันนี้ปะวะ ลองเสกมาสิใช่ปะ เอากดผิดกดตัว R นะเอาไม่ใช่ เอามาอีกเอามาอีกเอามาอีกไม่ใช่เอ้ยผิดอันเอาไม่ใช่ก็หยิบมาอีกฮะ โอ้โอ้เนฟอะไรไม่รู้หยิบมาให้หมดนะหยิบมาให้หมดกระสุนตัวส่งกระสุนนี่เอามาให้หมดนะ กระสุนเอามาให้หมดโอเคต้องได้สักอันนะฮะ ไม่ได้สักอันเลย ชิบหายอ่ะ แม่งมันรีวิวเขาแต่เสือกไม่รู้ mod นี้อะไรเลยนะครับ ก็ไม่รู้อันนี้ RPG นะครับ RPG ammo แล้วก็ RPG อะ reload ดินั่นแหละเรียบร้อยครับหาเหยื่อหาเหยื่อครับอาวุธทำลายล้างในตำนานนะฮะ ใครครับ ใครเป็นหนูทดลองฮะ ลาก่อนครับฟิว ไม่ ฟิวจะอ๋อยัง reload ก่อนเดี๋ยวยังปิ้วตุ เขาบอกว่าปืนมันไม่ตรงนะฮะทิ้งไปไม่ตรงก็ช่างมันนะฮะ หมดยังครับจะได้เข้าสู่เครื่องบินสักทีโอเค กี่ทีเนี่ย แล้วก็เข้าสู่เครื่องบินกันทุกทีนะฮะมันก็มีเครื่องบินหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินลำใหญ่ลำเล็กลำเล็กนึงอันติดอะไรสักอย่างนะฮะ โตโยต้าอันติดนะฮะถุยไม่ใช่อันนี้เครื่องบินอันติด เป็นยังไง เราก็เสกมาให้หมดนะฮะ เย่ ว้าว เย่เสกมาหมดเสกหมดเย่ นี่ครับคือเครื่องบินนะฮะอันสุดท้ายแล้วเนี่ยที่ผมจะรีวิวที่เหลือใครไม่อยากรู้เรื่องอะไรวิธีการเติมกระสุนใส่รถถังยิงปุ้งปุ้งปังปังก็ไปดูของใครก็ได้ครับฟิลลี่คงน่าจะมีนะฮะหรือไม่ก็ไปดูตามฝรั่งเขานะฮะแล้วก็ ช่างมันเถอะโอเคตามดูตามฝรั่งอ่ะ เครื่องบินนะครับดูเดี๋ยวจะไปขับก่อน วนกดเดี๋ยวเบรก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 เอาไม่ทันแล้วชิบหายเอาก่อนนะฮะลืมรีวิวนี่อุ้ยลืมไปได้ไงเอาชิบ ตายซะนะฮะก็ ลืมรีวิวนี่ไปจนได้นะฮะสิ่งนี้คือขาดไม่ได้นะครับ นี่อันนี้คือร่มชูชีนะฮะ <laughs> ร่มชูชีพนะครับจะมี2แบบนะฮะสีเทากับสีเขียวฮะโอเคผมจะใช้สีเทา โอเคก็ นี่ครับวิธีการขับเครื่องบินครับ <laughs> mod ลืมไปเรามี mod ไอ้นี่อยู่นะฮะ mod แบ็คโทนะฮะช่างมันไป การขับนั่นคือกด shift เพื่อออกดูนะครับกด control เพื่อลง อันนี้ผมตั้งว่ากด control เพื่อลงกด spacebar เพื่อขึ้นขึ้นทำไมมันไม่ขึ้นวะเฮ้ยขึ้นดิ กว่าจะขึ้นตกน้ำที เดี๋ยวเครื่องบินนี้มันจะขับยากเลยนะครับเพราะมันเป็นไม้นะครับถือว่ากด แย่มากนะครับจีนะฮะ ลงครับแล้วเวลาคุณจะลงครับคุณจะลงธรรมดาครับคุณตายแน่นอนครับกด shift แล้วก็กดใช้นี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวผมอยากกลับไปที่เดิมนะฮะ ต้องเสียเวลากลับอีก ที่จริงนั่งเครื่องบินกลับก็ได้นะ มีเครื่องบินทั้งหลายแบบให้เลือกเลยนะ แต่เครื่องนั้นก็ทิ้งไว้เถอะครับถ้าเราขับชนพวกต้นไม้หรือชนเขานะครับ มันก็จะแตกเป็นเสียงๆนะครับ ทำไมพูดถึงคำว่าแตกเป็นเสียงๆมันคิดถึงเพลงเพลงหนึ่งว่าที่ชื่อว่าเพลงแหลกวะเออช่างมันละอันนี้ก็เครื่องบินก็จะอัปเกรดมานิดนึงนะฮะก็ขับง่ายขึ้นกว่าเครื่องบินไม้กระโหลกนี่นะฮะทิ้งไปนะฮะ แล้วก็ไปดูซะเลยครับ มันขับดีไหมครับ เป็นบาร์เพื่อขึ้นนะฮะโอ้โอ้ดีดีเอายังตกน้ำอยู่นะฮะอ้าวช่างมัน ไปเหมือนโอเคยังดีอยู่นะครับ วนกลับมาไปจอดกันเลยครับเอ้ยเดี๋ยว ดูถือว่าการจอดเครื่องบินในเกมนี้ถือว่าเป็นเอ้ยไม่ใช่การจอดเครื่องบินใน mod นี้ถือว่าเป็นอะไรที่ยากสุดๆนะครับใครที่อยากจอดนี่ต้องจอดดีๆนะ เออผมไม่อยากจอดดีผมอยากชนลงไปข้างล่างเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอผมเราเล่นผมเราเล่นอย่าพึ่งนั่นไงโอ้โหตีลังกาสามตลกเครื่องบินไม่พังเหรอเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่รู้วิธีการจอดเครื่องบินแบบดีๆนะฮะเกมนี้เขาเอ้ยไม่ใช่เกมนี้ดิ mod นี้นะพอเหอะลงเหอะครับให้มันจมสู่ใต้ทะเลไปครับ ตอนนั้นเป็นสามเหลี่ยมเดวิด้านะฮะโดนเครื่องบินตกไปนะ ต่อไปก็เครื่องบินนี้ก็อัปเกรดมานิดนึงนะฮะทิ้งไป แล้วก็จะขับดีขึ้นมานิดนึงนะฮะยิ่งดีเท่าไหร่ก็ยิ่งจอดง่ายขึ้นฮะหรือเปล่า ผมลืมมันครับว่าเวลาขึ้นต้องกด spacebar ครับผมกด control นะมันเลยนี่นะ น่าผมจะลองลงจอดดูนะแบบดีๆนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นไม่ต้องจอดตรงสีดำนะฮะจอดตรงนี้แหละ ขึ้นแป๊บหนึ่งไม่ต้องโอเคจบจอดไม่ดีนะฮะเครื่องนี้ก็ยัง ประสิทธิภาพในการจอดก็ยังน้อยอยู่นะฮะเครื่องบินลำต่อไปก็ จะอ่านชื่อ Spitfire นะฮะ Spitfire อ้าวมันก็เป็นเครื่องบินแบบ หรูๆนิดนึงนะฮะลองดูครับมันน่าจะจอดดีขึ้นนะฮะไป อุ้ยอุ้ยตัวเครื่องบินไม่ตกน้ำเลยนะฮะดีดีดี หวานลองเลี้ยวสิหวานกด spacebar เพื่อขึ้นนะครับกด control เพื่อลง ไม่ใช่ดิจะบอกว่ากด spacebar เพื่อพุ่งขึ้นไปข้างบนครับกด shift เอ้ยไม่ใช่ถุยกด control นะครับเพื่อลงนะครับผมแต่ว่าเออเอาชิบหายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้อ้ายอย่าพึ่งเบรกก่อนไม่เอาตุ่มจบนะฮะตกน้ำมันจะควันขึ้นแล้วก็ระเบิดไม่ได้ระเบิดดิมันจะหายไปนะครับกลายเป็นเศษเหล็กนะฮะ เมื่อกี้โอเคต่อไปก็เอา two seat อ๋อที่สองที่นั่งนะครับ ก็จะเหมือนอันแรกเลยนะครับ แต่จะมีแค่สองที่นั่งนะครับ ถือว่ากากมากครับ ก็ทิ้งไปเหมือนเดิมนะฮะ ก็รีวิวนิดเดียวพออ้าวยังไม่ยอมลงไปอีกลงไป เออนะฮะ ต่อไปก็ BF 103เอ้ย B B อะไรวะ BF 109นะครับ BRF ถุยไม่ใช่ b e r i f e r แบบป่า ไปขึ้นนะฮะ เหมือนเราจะลองไปจอดที่ตรงนู้นดีนะฮะ ตรงดินตรงนั้นครับดินมันจอดดีปะ วิธีการเบรกเบรกไงว่ากูลืมนะฮะไม่ต้องเบรกครับจอดอย่างนี้ไปเลย เอาชิบหายหัวเครื่องหาย <laughs> หัวเครื่องหายนะช่างมันนะ แล้วก็เรียบร้อยแล้วก็มารีวิวตรงนี้เลยดีกว่า เนี่ยพอเครื่องมันพังจะ drop พวกนี้นะฮะ ถือว่าอันนี้รีวิวไปแล้วอันนี้ก็เป็นเครื่องที่ผมชอบใช้นะเผื่อมันเป็นเครื่องที่ดีมากนะสำหรับผม นี่อย่างเฟี้ยวว่าไปเลยครับนอนวิธีการเบรกก็โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดกดผิด no no กดผิดกดผิด กี่ทีแล้ววะ โอเค7ทียังได้อยู่นะฮะโอเคไป เครื่องบินลำนั้นแม่งตกไปแล้วไป เออชิบหายไปกด shift ทำไม ผมลืมไปว่ามัน กดผิดอีกแล้วทำไมมันผิดอะไรเยอะแยะเนี่ยฮะกด spacebar เพื่อขึ้นกด control ไม่ใช่กด shift เฮ้ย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  อ๋อนั่นไงขึ้นเลยครับเอ้ยเดี๋ยวอย่ากด ชอบกด shift ว่ะผมติด กด shift แล้วเครื่องมันจะลงครับมันมาจากเกมไหนวะกด shift อ๋อไม่ใช่มาจากเกมหรอกผมนี่ไงกด shift เพื่อลงอย่างงี้ไงมันคุ้นนะครับไม่เคยใช้ mod นี้มาก่อนไป control จำไว้ control เพื่อลงเฮ้ยบินบินอย่าตกน้ำอย่าตกน้ำอย่าตกน้ำเลยครับ control เพื่อลงโอ้นั่นไงครับ อ้าวกลับมาที่เดิมอ่ะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว เครื่องบินนี่ถือว่าขับยากมากๆนะครับถ้าคุณตั้งตัวไม่ดีคุณอาจจะตกได้นะครับเดี๋ยว นะครับไปต้อง spacebar นะครับ spacebar พอสมควรครับแล้วก็กด control ไปด้วยครับ spacebar control สลับกันนะครับมันจะทำการแบบทรงตัวได้นะครับแล้วก็เบรกนะครับโดยการกด S นะฮะเพื่อเบรกมันไว้นะฮะแต่เบรกทีไรมันก็ไม่อยู่ครับดูดิ นั่นไงหายตัวเครื่องเลยนะฮะมันเบรกยังไงวะ มันจะเบรกได้ไหมครับมันคือสรุปคือไอ้เครื่องบินนี้มันไม่มีทางจะจอดดีๆได้นะครับคุณขับยังไงก็ไม่จอดไม่สามารถจอดดีๆได้นะฮะ ผมก็ไม่รู้กันมันจอดดีมันทำไงอ่ะโอเค แล้วก็มา รีวิวคันนี้ครับถือว่าเป็นไฮไลท์มากคันนี้ ที่กว้างๆเลยครับที่กว้างๆเลยครับ คันนี้นี่ยิ่งกว่า UFO มันจอดประเทศไทยนะแป๊บนึงนี่ดู นี่ นี่อู้ดีเป็นไงครับ ดูเครื่องนี้แม่งใหญ่เกินนะตรงนี้ก็เป็นที่นั่งสำหรับ คนที่จะมา เขาเรียกว่ามาอะไรว่ามายิงปืนให้นะครับนี่ยิงปุ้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 งนะฮะ กด Y เพื่อเป็นเมนูเอาไม่ใช่อ้าวกดอะไรวะจำไม่ได้เพื่อใส่ ammo นะครับ ข้างหน้าก็มีที่นั่ง2คนนะครับให้นั่งคุณสามารถอยู่กับเพื่อนได้กี่คนวะ1 2 3 4เอาครับคุณสามารถอยู่กับเพื่อนได้4คนนะครับถือว่าสุดยอด โอเคครับไปเครื่องนี้ทิ้งไปจบยังวะ อ๋อนี่ก็ med kit นะครับสำหรับนี่สำหรับเดี๋ยวทำให้ดูครับ game mode 0แป๊บ เอากดผิดไปหนึ่งฮะ M O เอ้ยเดี๋ยว เอ้าเขียนผิดเหรอ ตรงไหนวะ เอ้าเอา มาไง โอเคครับ โอ้ยเจ็บนะครับ med kit ช่วยคุณได้นะครับ นี่ med kit med kit เนี่ย med kit med kit ใช้หมดนะฮะ อ๋อทำไม RPG อยู่ข้างหลังวะเฮ้ย ก็ขอจบการรีวิว mod สงครามนะครับ อาวุธสงครามที่จะใช้ต่างๆนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีนะครับ ขอ bye bye ทุกคนด้วยนะครับ goodbye นะ ขอประชุมกับลูกน้องก่อน บ๊ายบาย